น้องตัวร้ายของนายตัวแสบตอนที่ 40 เบนอยู่ที่บริษัททำงานจนดึก เขาลุกขึ้น แล้วบิดไปบิดมาเล็กน้อย อาการปวดเมื่อยที่นั่งมานานมันก็พอคลายลง เขาคว้ากระเป๋า เก็บของที่คิดว่าสำคัญจะไปทำงานต่อที่บ้าน ก่อนที่จะลงลิฟต์มาแล้วเดินมาที่ลานจอดรถ ดึกขนาดนี้แล้ว ต่อให้มีพนักงานทำงานล่วงเวลา แต่ก็คงกลับไปหมดแล้ว มีรปภ.อยู่ไม่กี่คน เขากำลังจะเปิดประตูรถเพื่อกลับบ้าน ก็ถูกตี สติตอนนั้นมันเลือนลาง ภาพกำลังจะตัด คนร้ายที่ทำร้ายเขา มันจะทำร้ายเขาซ้ำ แต่ก็มีคนมาช่วยไว้ ชายคนนั้นสู้กับคนร้าย ถึงจะเห็นไม่ชัดเลือนลางเต็มที แต่ก็รู้ว่ามีคนมาช่วยเขา แล้วเขาก็หมดสติไป ต่อสู้กับคนร้าย รู้สึกว่าฝีมือมันสูสี และคุ้นเคย กับฝีมือของมัน เขากระชากหน้ากากมันออก จนรู้ว่าเป็นใคร ไอ้ก้าว เออ กูเอง มึงนี่มันลนหาที่ตายนะ ก้าวกำลังจะชักปืนขึ้นมายิงโต แต่เขาช้าไป เพราะตอนนี้ปืนของโตจ่ออยู่ที่เอวของเขาแล้ว ความไวของเขายังไม่มากพอ ก้าวเป็นมือปืน อาจถูกจ้างวานมาให้มาทำร้ายเบน โตมองหน้าของก้าว มึงไปซะ กูไม่อยากฆ่ามึง เออ ฝากไว้ก่อนเถอะโต มึงกับกูได้เห็นดีกันแน่ ก้าวทำงานไม่สำเร็จ ก็เลยอาฆาตโต โตหันมาทางเบนที่หมดสติ เขาอุ้มเบนขึ้นรถของเบนเอง แล้วก็ขับรถมา ใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัว น้องถูกตี แต่ก็น่าจะไม่เป็นอะไรมากก็แค่สลบ แต่เขาจะทำยังไง ในเมื่อเขาไม่อยากพาเบน ไปที่บ้านของเขาที่เขาอยู่กับลูกน้อง พวกนั้นอาจไม่สำรวม เบนดูเป็นผู้ดีทุกระเบียบนิ้ว อาจจะตกใจและกลัวลูกน้องของเขา เขาจึงตัดสินใจ พาเบนไปที่บ้านของพ่อ เขาไม่อยากกลับไปที่นั่น แต่ครั้งนี้มันจำเป็น เขามีปัญหากับพ่อตั้งแต่อายุ15 ออกมาจากบ้านก็แต่ตอนนั้น พ่อรังเกียจที่เขาตั้งตัวเป็นนักเลง มีลูกน้องตั้งมากมาย ทำตัวเหมือนอันธพาล เพราะทั้งที่จริงตอนนั้นมันไม่ใช่ พวกเขาแค่ป้องกันตัวต่างหาก และเป็นฝ่ายถูกหาเรื่อง แต่พ่อก็ไม่เข้าใจ จนในที่สุดเขาก็เป็นอย่างที่พ่อว่าจริงๆ เขาทำมันเพราะประชดพ่อ ถึงทุกวันนี้เขาก็ยังรู้ว่ามันไม่ดี แต่เขาก็ไม่สามารถเลือกได้อีกแล้ว เพราะนี่คืออาชีพที่เลี้ยงตนเอง ถึงรู้ว่าพ่อมีเงินขนาดไหน แต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะกลับมาเอาสมบัติพวกนั้น เสียชาติดีใจแต่เก็บอาการเมื่อเห็นลูกชายกลับมาที่บ้าน ไม่รู้ว่าลูกชายพาใครมา รู้แต่ว่าตามหมอ พ่อหมอกลับไปแล้วเขาเห็นลูกชายออกมาจากห้อง อดไม่ได้ที่จะถาม นั่นใคร คนที่ผมต้องดูแลครับพ่อ ยังดีนะที่แกยังรู้ว่ามีบ้านและมีฉันเป็นพ่อ และนี่แกไปทำอะไรมา มีเรื่องใหม่ใช่ไหม แกถูกทำร้ายละสิ นิดหน่อยไม่เป็นอะไรมาก เขาเห็นปากลูกชายช้ำๆไม่เป็นอะไรมากเขารู้ว่าลูกชายเก่ง โตมอนลูกชายของเขา เขาไม่คิดว่าลูกชายจะกลับมา พ่อกลับมาจริงๆเขาก็ไม่กล้าแสดงออกว่ารักลูกแค่ไหน ไม่กล้าแม้แต่แสดงความห่วงใยต่อหน้าลูก แล้วเมียแกเป็นยังไงบ้างเมียที่ไหน ก็คนที่แกต้องดูแลไงในห้องแกน่ะ ไม่ใช่เมีย แกอย่ามาปฏิเสธหน่อยเลย ถึงขั้นพามาที่บ้านแล้วเอาไปไว้ที่ห้องขนาดนั้น ไม่ให้ฉันเข้าไปดูด้วยต้องเป็นเมียแกแน่ๆแกจะกีดกันฉันทำไมฉันไม่ว่าหรอกถ้าแกจะมีเมีย ก็ไม่ใช่เมียนี่พ่อ ต่อให้ปฏิเสธยังไง เสียชาติก็ไม่เชื่อลูกชาย ลูกชายคงกลัวว่าเขาจะกีดกันเรื่องความรัก แต่ไม่แล้ว เขาจะไม่เอานิสัยเก่าๆมาใช้กับลูกชายอีก เขาอยากให้โตมอนลูกชายคนเดียวของเขากลับมาที่บ้าน เขาอยากให้ลูกชายอยู่กับเขา เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกแล้วจะสั่งอาหารมาให้แกกับเมียแกจะได้กินของดีๆอร่อยๆพ่อ ขอเป็นอาหารที่กินง่ายๆนะพ่อ เออ ฉันรู้ว่าแกห่วงเมีย ถ้าแกห่วงจริง ก็ให้เมียแกอยู่ที่นี่กับฉัน ส่วนแกจะไปหัวหัวก้นปิดที่ไหนก็ไป พ่อ แกไม่เห็นเหรอ ว่าเมียแกต้องมาพลอยเจ็บตัวไปกับแกด้วยน่ะ แกห่วงเมียแก ถ้าแกยังรัก พ่อไปกันใหญ่แล้วเนี่ย เออ ฉันรู้ว่าแกคงไม่ยอมง่ายๆแต่แกคิดใจดีๆแล้วกัน เดี๋ยวฉันกลับมา เสียชาติฉลาดเขาจะรั้งเมียของลูกชายไว้ที่นี่เพื่อลูกชายจะได้กลับมาที่บ้านบ่อยๆแล้วลูกสะใภ้ของเขาก็ต้องปลอดภัยด้วยเขาก็อยากเห็นหน้าชัดๆว่าลูกสะใภ้หน้าตาเป็นแบบไหนดูท่าทาง ลูกชายของเขาจะเป็นห่วงเมียเอามากๆตมอนถึงกับกุมขมับพ่อเข้าใจผิดแล้วก็ไม่ยอมรับฟังเหตุผลใดๆทั้งนั้น ทำเอาเขาต้องปล่อยผ่านกลับเข้าไปดูเบนที่ยังไม่รู้สึกตัวในห้องนอน ให้ตายเถอะ จะให้พ่อเห็นในสภาพนี้ พ่อก็ยังคงเข้าใจผิดอยู่ดี รูปร่างบอบบาง ผิวขาว พร้อมจนเกือบผอมมากขนาดนี้ทรงเมียชัดๆผิดกับเขาที่มีรูปร่างราวกับนักมวย ถึงพ่อไม่คิดคนอื่นก็คิดอยู่ดี เขานั่งมองเบน แล้วก็โทรหาปัญญาด้วยปัญญาดูตกใจเมื่อรู้ว่าเบนถูกทำร้ายแต่พอรู้ว่าปลอดภัยมันก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาก็คือจะแก้ตัวกับพ่อยังไง แล้วก็ต้องเป็นตอนนี้ด้วย เขาไปเคาะประตูห้องโยธินผู้เป็นพี่ชาย แต่เห็นสภาพพี่ชายแล้วพร้อมรบมากเสื้อผ้าหลุดลุ่ยเอาเป็นว่าหลุดไปหมดนั่นแหละ พี่ชาย ยังเอาเสื้อมาพันท่อนล่างเอาไว้แล้วเปิดประตูให้กับเขาเลย ปัญญาอดหน้าแดงไม่ได้ ขอโทษนะพี่ คือผมมีเรื่องจะปรึกษา ปัญญา อายก็อายอายแทนพี่ชายด้วย เขาก็เหย่งนิดหน่อยแล้วก็ซิบข้างหูพี่ชาย ว่าเบนถูกทำร้ายจะให้แก้ตัวว่ายังไง โยธินทั้งตกใจแล้วก็สบายใจพอเขารู้ว่าเบนไม่เป็นอะไรแล้ว ปัญหามันไม่ยากแค่ปัญญาบอกว่าเบนมานอนค้างที่นี่ก็พอ ปัญญาพยักหน้าและไล่พี่ชายกลับห้องไปทำอะไรที่ค้างคาไว้ต่อ โยธินถึงกับหัวเราะ ทำไมหรอ มันทำต่อไม่ได้แล้วหรอ มันค้างใช่ไหมพี่ อยากรู้ไหมล่ะ อยากรู้ก็ต้องมาทดลองเอง โยธินแกล้งดึงแขนปัญญา ปัญญาตกใจมากรู้ว่าพี่ชายหลอกแต่ก็ตกใจอยู่ดี สะบัดแขนพี่ชายจนหลุดแล้ววิ่งกลับห้อง โยธินหัวเราะตามหลัง แต่พอหันกลับมาก็เห็นใบหน้าของมาตาที่บอกบุญไม่รับ แต่เขาก็เก่งมากพอที่จะทำให้เธอหายโกรธ แค่เขาบรรเลงเพลงรักกับเธอบนเตียงเธอก็ เนื้อตัวอ่อนปวกเปียกแล้ว เขาไม่ชนะจะไปไหน อาจจะมีเสียอารมณ์ไปบ้างแต่เขาก็ชดเชยให้หมดแล้ว ทางปัญญาก็ใจเต้นไม่เป็นจังหวะเขายังคิดถึงภาพพี่ชายมาคู่ ตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงตอนนี้นี่เป็นครั้งแรก ที่พี่ชายล้อเล่นแบบนี้ เอาตามจริงเขาไม่ชอบถึงแม้มันจะเป็นการล้อเล่นก็ตาม เช้าวันต่อมาคนที่เป็นคนแก้ตัวกับพ่อเรื่องเบน ก็เป็นกมลเพิ่งรู้เรื่องในตอนเช้าตอนที่ปัญญาบอกเขา ถามเขาต้องไล่กล้องทุกตัว ดูแล้วลบมันซะเพื่อปิดบังเรื่องนี้รปภ.หลายๆคนก็ถูกจัดใหม่หมดทั้งชุดพอชุดเมื่อคืนมันกลับใช้ไม่ได้เลยสักคน ทำให้เบนต้องถูกทำร้ายเขาไล่ออกทั้งหมดมันเป็นอำนาจและความรับผิดชอบของเขา แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เบนคงมาที่บริษัทไม่ได้ทำให้เขาต้องแก้ตัวไป ว่าเบนไปที่รีสอร์ท ยังโชคดีตอนนี้ เขากันใหญ่ไว้คอยสังเกตใหญ่ตลอดเวลาเพราะถ้าใหญ่ไปที่รีสอร์ท ความลับต้องแตกแน่ เพราะใหญ่จะไม่เห็นเบน และใหญ่ก็จะไม่อยู่เฉยเรื่องนี้แน่เขากลัวว่าเรื่องนี้จะพลาด ทางเบนก็รู้สึกตัวขึ้นมาเขามองไม่เห็นใครเลย แล้วห้องนี้มันห้องใครที่นี่ที่ไหนคำถามเกิดขึ้นในใจตั้งมากมาย พอขยับตัวเขาก็เจ็บที่ท้ายทอย โอ๊ย เสียงร้องเบาๆ ของเบน ทำให้โต พรวดพลาดเข้ามาในห้องประตูเขาไม่ได้ปิด พอรู้ว่าถ้าเบนรู้สึกตัวเมื่อไหร่กลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียง เขาเข้ามาประคองตัวของเบนให้ลุกขึ้น นายเป็นใครอ่ะปล่อยฉันปล่อยอย่าดิ้นนะเดี๋ยวก็เจ็บหรอก แล้วนายเป็นใคร คุณปัญญาจ้างผมให้ดูแลคุณ ปัญญาเหรอ แสดงว่าที่ฉันถูกทำร้ายเมื่อคืนนี้เป็นนายใช่ไหมที่มาช่วยฉัน ใช่ครับ เดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ไหน ทำไมคุณถึงได้ถามเยอะจัง คุณไม่เจ็บ ไม่เพลีย คิดถึงตัวเองบ้างสิครับ นายนี่จุ้นจริงๆเลยฉันจะกลับเดี๋ยวนี้ แล้วเสื้อผ้าของฉันอยู่ไหน เบนเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองไม่ได้สวมใส่อะไรเลย มีแต่ผ้า ห่มปิดกายเอาไว้แล้วตอนนี้มันก็ล่นมาถึงเอวของเขา นี่นายถอดเสื้อผ้าฉันทำไม ขอโทษครับคือผมเห็นว่าเหงื่อคุณออกเยอะ ผมเองก็ไม่ได้ดูเลยนะครับตอนที่ผมถอดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องใส่เสื้อผ้าอะไรให้กับคุณ ผมกลัวว่ามันจะไม่เหมาะกับคุณ เหลวไหลไปหาเสื้อผ้ามาให้ฉัน ต้องเป็นชุดใหม่ด้วยนะ ฉันไม่เอาชุดของนาย ครับครับ โตรีบออกจากห้องเพื่อไปเตรียมชุดให้กับเบน เสียชาติได้ยินเสียงอ่าวโวยวายก็รู้ว่า เมียของลูกชายร้ายกาจแค่ไหน เขาเข้ามาในห้องที่มันเปิดประตูอยู่ เขาไม่ได้ผวนผันเข้ามาในห้องซะทีเดียว เคาะประตูห้องก่อนให้เจ้าของห้องได้รู้ตัว เบนตกใจ ดึงผ้าขึ้นมาปิดตัวเอาไว้เพราะไม่รู้ว่ามีบุคคลอื่นอยู่ที่นี่ด้วยนอกจาก ชายคนที่ช่วยเขามาคู่ คุณเป็นใคร ผมเป็นพ่อของไอ้โตมอน โตมอน ใครกันเนี่ยเฮ้อ อะไรเนี่ย ไอ้โตมันไม่บอกเลยเหรอว่ามันชื่ออะไร ฉันไม่รู้จักเขานี่ ก็ไอ้คนที่วิ่งออกไปเมื่อกี้ ถูกทำร้ายจนจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ น่าสงสารจริงๆ คุณพูดเรื่องอะไร ผมจำได้ทุกอย่างนะ ลูกชายผมน่ะ มันไม่เคยยอมใครขนาดนี้นะคุณ คุณก็ดูเป็นลูกคุณหนูดีนี่ น่ารักอย่างนี้ละสิ ลูกชายผมมันถึงได้ยอมทุกอย่าง คุณพูดเรื่องอะไร ไม่ต้องอายหรอก เรามันคนครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว ไหนๆคุณก็เป็นลูกสะใภ้ผมแล้ว ผมเองอ่ะ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอก ขอแค่คุณรักลูกชายผมก็พอ อ้อแล้วผมเนี่ย ก็คือพ่อสามี ผมชื่อชาติ ใครๆแถวนี้ก็เรียกผมเสี่ยชาติ ไม่ต้องกลัวนะ ผมอ่ะ ทุ่มสินสอดไม่อั้น ท่าทางชายคนนี้จะเสียสติไปแล้ว ที่คิดว่าเขาเป็นเมีย ของในโตอะไรนั่น แต่ดูจากสภาพตัวเองในตอนนี้ ถ้าเขาไม่เข้าใจผิด มันก็แปลกอยู่หรอก เพราะเขานอนแก้ผ้าอยู่บนเตียง ของโต ให้ตายเหอะ เขาเพิ่งจะรู้จักโต ก็ตอนที่ เขาถูกทำร้าย เพิ่งจะรู้จักชื่อโต ก็ตอนที่พ่อของเขาบอก เขาจะออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เพราะไม่อยากทนฟัง เรื่องไร้สาระพวกนี้มันชักไปกันใหญ่ โตเข้ามาในห้องไม่รู้ว่าพ่อเข้ามาในนี้ทำให้เบนต่อว่าเขาเป็นชุด นายมันบ้า นายให้คนบ้าเข้ามาในห้อง ทำไมนายไม่ล็อกประตู อะไรกันครับ ผมไม่เข้าใจ เมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นบอกว่าเป็นพ่อของนาย มากล่าวหาว่าฉันเป็นเมียนาย คุณเบนครับ ผมขอโทษ นี่นายโต นายไม่ต้องมาพูดมากเลย เอาเสื้อผ้ามาให้กับฉัน แล้วนายก็ออกไปจากห้องซะ และปิดประตูด้วย นี่คุณรู้จักชื่อผม นี่ ไม่ต้องมาทำท่าเหมือนจะดีใจเลยนะ ฉันไม่ได้อยากรู้ชื่อของนาย ตอนนี้ฉันอยากจะกลับแล้ว แต่คุณยังไปไหนไม่ได้นะครับ ถ้าไปตอนนี้คุณอาจไม่ปลอดภัย แล้วคุณก็ยังเจ็บอยู่ คุณอยากให้พ่อของคุณรู้เหรอครับ ว่าคุณถูกทำร้าย แต่ฉันก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ แต่คุณต้องอยู่ นี่นาย ที่นี่เป็นที่ของผม คุณอยู่ในความดูแลของผม ห้ามขัดคำสั่งผมเด็ดขาด คุณเบน คุณจะสั่งผมอะไรก็ได้ แต่คุณจะไปจากที่นี่ไม่ได้ นี่ คุณใส่เสื้อผ้าซะ ผมจะออกไปรอข้างนอก โต้ออกมาจากห้อง เพิ่งรู้ว่าพ่อเข้าไปหาเบนมา เขาจ้องหน้าของพ่อ แกมองฉันแบบนี้ แกคงอยากจะว่าฉันที่ฉันไปยุ่งกับเมียแกใช่ไหม ไม่ใช่ คือคุณเบนเขาอยากจะไปจากที่นี่ ผมไม่อยากให้เขาไปไหนตอนนี้ ผมอยากจะให้พ่อช่วย โตให้เสี่ยชาติผู้เป็นพ่อ ช่วยรั้งตัวเบนเอาไว้ เพราะเขายังไม่อยากให้เบนไปไหนในตอนนี้ เพราะห่วงมาก คนเป็นพ่อต้องเข้าใจหัวอกลูกชายอยู่แล้ว แต่เมื่อลูกชายบอกจะให้ลูกน้องมาอยู่ที่นี่สักสองสามคน มีเหรอว่าเสี่ยชาติจะยอม เขาไม่ชอบพวกอันธพาลอยู่แล้ว ไม่มีทางยอม เขาจะยอมเพียงคนเดียวก็คือลูกชายของเขา รู้ว่าพูดแล้วลูกชายอาจจะโกรธหรือไม่ก็พาเมียไปจากที่นี่ ยังดีที่ไม่เป็นแบบนั้น ดูเหมือนลูกชายจะรักเมียเอามากๆ ซึ่งเขาเห็นแล้ว มันก็น่าอยู่หรอก รูปร่างและผิวพรรณอย่างนี้ มันดูเหมือนลูกคุณหนูชัดๆ แต่ที่เขาอยากรู้ คือเด็กคนนี้ลูกเต้าเหล่าใคร แต่จะว่าไปลูกชายของเขาก็ตาถึง